คือเรื่องอะไรนะครับผมชื่อเรื่องที่คุณน้ำหวานตั้งเอาไว้ชื่อว่า เรื่องจิต
ชื่อเรื่องจิตตรงกัน
ตรงกันนะครับจิตตรงกันคุณน้ำหวานเริ่มเล่าตั้งแต่แรกอีกทีนึงมา
ค่ะย้อนไป15ปีที่แล้วนะคะ
ครับ
ตอนนั้นหวานเป็นคนเชียงใหม่ แต่ว่าไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพ และทีเนี้ยอยู่กรุงเทพอะแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านที่เชียงใหม่ แล้วก็เดินทางกลับบ้าน มาเชียงใหม่ตามปกติ แต่พอขากลับ เราก็ได้ผ่านจังหวัดลำปาง
ครับ
แต่ว่าเราเดินทางตอนกลางคืน ตอนกลางคืนก็จะออกประมาณ5 ทุ่มอะค่ะ เราเดินทาง5 ทุ่มตอนกลางคืน แล้วก็ผ่านจังหวัดลำปาง
ครับ
แล้วเราก็ไป ขับรถไปแล้วก็ไปเห็น ถุงดำอะค่ะ
ครับ
เรามองว่าเป็นถุงดำ แต่พอเราขับไปใกล้ๆ เป็นหมาดำตัวใหญ่ๆนอนตายอยู่กลางถนน
อ่า หมาโดนรถชน
แล้วเรา ใช่ถูกค่ะ
ครับ
หมาโดนรถชน เป็นหมาตายแต่ตัวใหญ่มาก เราก็มองเป็นถุงดำก็ว่าเออใครทำตกไว้เงี้ยค่ะ แล้วเราก็หักหลบ แล้วก็ขับไป ถึงเขื่อนภูมิพล ไปถึงเวลาประมาณ ตอนนั้นประมาณตี 3กว่า
ครับ
ๆพอผ่านเขื่อนไป เราก็ไปเห็น เราก็คิดว่าเป็นหมาดำ
เหมือนเดิมเลย
เป็นหมาเหมือนเดิมเลย
อยู่กลางถนนเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
ครับ
เราก็มอง คงเป็นหมาแต่เรานั่งไปกับเพื่อน2คน แล้วก็เออคงเป็นหมาแหละ แล้วก็ขับไปพอขับไปใกล้ๆปุ๊บ เป็นคน เป็นคนที่โดนรถชน นอนอยู่กลางถนนค่ะ
อ่า
แล้วก็เลือด นองเต็มพื้นเลย เต็มถนน
คือคุณน้ำหวานก็ไม่ได้จอดรถดูเขาเนาะ
แล้วก็ ไม่ได้จอดเพราะว่าเราขับรถมาเร็วมากค่ะ
ครับคือขอขัดจังหวัดนิดเดียวคือจากลำปางมาถึงจังหวัดตากเนี่ยคือแสดงว่าเรากำลังเดินทางเข้ากรุงเทพใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือจากเชียงใหม่เข้ากรุงเทพเนาะอ่ะ
ใช่ค่ะ
ต่อครับเห็นเขาเลือดนองพื้นเลยเราก็ขับผ่านไป
ใช่ค่ะ ขับผ่านไปเราก็เกือบจะทับเขาเหมือนกันเพราะว่าเราขับมาเร็วมาก เราขับมา100 103 104
ครับ
เราก็หักหลบไปด้านซ้ายแล้วเราก็ขับไป ขับไปปุ๊บเราก็เห็นมอไซค์ ที่โดนลากอะค่ะ ประมาณ100 ถึง 150 เมตร
โอ้โหไกลจากร่างเขาอะนะ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเขามีชีวิตอยู่ไหมเขา
ไม่รู้ไม่รู้ค่ะ
ครับเขาแน่นิ่งไปแล้วล่ะ
เราไม่รู้แล้วเราก็ไม่ได้จอด เราก็ คุยกับเพื่อนเออจะทำยังไงกันดี เพื่อนก็บอกโทรหาตำรวจทางหลวง
ครับ
ระหว่างทางเราก็โทรหาตำรวจ บอกว่ามีอุบัติเหตุ ที่แถวๆเขื่อนภูมิพล เขาก็บอกอยู่แถวมองป้ายให้มองป้ายว่าอยู่หมู่บ้านไหน
ครับ
มีป้ายอะไรบ้าง เราก็บอกว่าอ๋อเห็นบ้านตาก เป็นป้ายบ้านตาก เงี้ยค่ะ แล้วก็ พอตำรวจเขาก็วนรถมา เขาก็มาถึงจุดเกิดเหตุ เขาก็โทรกลับมาหาเขาก็โทรกลับมาบอกว่า พี่เขาไม่อยู่แล้วนะ เขาเสียชีวิตแล้ว
คือ อ้อ
เขาเสียชีวิตแล้ว แล้ว สภาพศพอะค่ะ ก็ เหลือแต่ผมกับคาง
เหลือแต่ ผม
ผมแล้วก็คาง
คาง
ค่ะ
คือหน้า
เพราะส่วนหน้าหายไปเลยใช่ค่ะ
หายไปเลย
ส่วนหน้าหายไปเลยแล้วก็ขาก็แบบแบนเป็นกล้วยทับเลยค่ะ
แสดงว่าเขาโดนรถทับหลังจากที่เขาโดนรถช่นเขาคงโดนทับจากรถหลายๆคันใช่ไหมอย่างนั้นไหม
ใช
อาจจะเนาะ
ค่ะตำรวจสันนิษฐานว่าเป็นรถสิบล้อ ที่ชนแล้วก็ลากเขาไป
อา อ๋อ
รถถึงได้แบบรถมอไซค์ถึงได้ไปไกลอะค่ะ
ครับ จากนั้นเราก็เข้ากรุงเทพโดยที่
จากนั้น ได้ไปแวะ ปั๊มน้ำมัน แห่งหนึ่งในจังหวัดตาก
ครับ
เพื่อที่พักรถ แล้วก็คุยกับเพื่อนเรื่อง อุบัติเหตุเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็เปิดประตูรถไปแล้วก็คุยกับเพื่อนว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็เดินทางกลับกรุงเทพเข้ากรุงเทพ แต่ระหว่างเดินทาง มองกระจกด้านหลังอะค่ะ
ครับ
เห็นเป็นเงา นั่งอยู่ด้านหลัง
เงาคนนั่งอยู่ด้านหลัง
ใช่ค่ะ
ซึ่งเรามากับเพื่อนสองคนนั่งขับคนหนึ่งนั่งข้างๆเราคนหนึ่ง
ใช่ๆใช่แต่เราก็ไม่บอกเพื่อน แล้วก็มองกระจกมองไปด้านหลังแล้วก็เห็นเป็น เงา เป็นลักษณะคนท้วมๆนั่งอยู่เบาะหลัง
ครับ
ระหว่างทางเราก็ คิดว่าเป็นพี่เขา แล้วก็ขับรถเข้ากรุงเทพ พอไปถึงกรุงเทพตอนเช้า10 โมง ก็ไปวัด ทำบุญให้เขา
ก็
อุทิศส่วนกุศลให้เขาเงี้ยค่ะ
ไม่ทราบชื่อเขาเนาะ
ไม่ทราบตำรวจก็ไม่ทราบว่าเป็นใครไม่มีเอกสารไม่มีอะไรเลย
ครับ เราก็ได้แต่นึกแล้วก็อธิษฐานจิตว่า
ใช่ค่ะใช่
พี่คนที่เมื่อคืนเนี้ย ที่โดนรถชนน่ะ
ใช่
อุทิศส่วนกุศลให้
ใช่บอกว่าหนูช่วยพี่ได้เท่านี้นะคะก็โทรไปแจ้งตำรวจแล้วก็ ให้เขามาดูให้เขาแบบหาญาติ
ครับ
แต่ตำรวจก็หาญาติประกาศตามหาญาติหมู่บ้านแถวๆนั้นก็ ไม่เจอญาติค่ะ
ครับ
เพราะเขาไม่มีเอกสารไม่มีบัตรประชาชนไม่มีกระเป๋าตังค์ไม่มีอะไรเลย
อา ครับ
หลังจากนั้น กลับมาถึงกรุงเทพ ตอนกลางคืนเราก็นอน แล้วก็พี่เขามาอำ มานั่งทับอยู่
พี่
พี่คนที่เจออะค่ะ
มาอำ
ค่ะเขามานั่งอยู่บนอกตอนที่เรานอนตอนที่เราหลับ
มั่นใจเลยว่าเป็นเขาแน่ๆ
มั่นใจค่ะเพราะว่าเห็นที่กระจกหลังก็เป็นลักษณะท้วมๆแล้วก็ผมเท่าบ่า แต่เราไม่เห็นแบบว่าเป็นหน้าตายังไง
อ๋อ ครับ
เราเห็นลักษณะค่ะ
อาๆแล้วยังไงต่อคือเขามานั่งทับเรามากดเราใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
แล้วเราได้พูดจาหรือได้อะไรไหมถ้าเรียกเพื่อน
พูดไม่ได้ พูดไม่ได้ขยับตัวไม่ได้เลย พูดไม่ได้ขยับตัวไม่ได้เลยได้แต่สวดมนต์ อยู่ในใจ เขาก็ไม่ไป
ครับ
จนกระทั่งเขาไปเองอะค่ะ
เออๆทั้งที่เราทำบุญให้เขาแล้วด้วยซ้ำนะ
ใช่ค่ะใช่
เออ
เขาก็มา คืนแรกเขาก็มา พอคืนที่2เราคุยเมื่อก่อนมันเป็น MSN น่ะค่ะที่เปิดกล้องคุยกัน
ครับ
แล้วก็นั่งเปิดกล้องคุยกับเพื่อนแต่เราอยู่ในห้องคนเดียว เราก็คุยกับเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟัง ตอนนั้นยังไม่ได้เล่าให้เพื่อนฟังเราคุยกันก่อน แล้วเปิดกล้องแล้วเพื่อนก็ คิดว่าพาแฟน เข้ามาอยู่ในห้องเขาเปิดเขาเห็นผู้ชายอยู่ข้างหลัง แล้วเราก็บอกเราอยู่ในห้องคนเดียวเราไม่มีแฟน เขาก็บอกอย่าโกหกนะเห็นผู้ชายยืนอยู่ข้างหลัง
เออๆ
ยืนหันหลังอยู่ เราก็ตกใจ แล้วก็ อ๋อพี่เขาคงอยู่กับเราเงี้ย อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตอนนี้ คุณน้ำหวานอยู่กับใครครับ
อยู่คนเดียวค่ะ
ตอนนี้ผมพยายามปิด sound ที่มันรบกวนออกทั้งหมดนะฮะ ในคอมเมนต์นะครับบอกว่ามีได้ยินเสียงผู้ชาย ก็นอกจากท๊อฟฟี่กับคุณน้ำหวานนะครับก็มีกันแค่2 คน
นี่ขนลุก <chuckles> พูดจริงเหรอ
เดี๋ยวนะฮะ คุณพีทบอกว่าได้ยินเสียงผู้ชาย อันนี้ตอนนี้ผมเอาเป็นว่าผมไม่เปิดเพลง background แล้วละกันเผื่อจะมีอะไรให้คุณได้ยินกันอีกนะฮะ ได้ยินกันหลายคนนะครับคุณกาลเกต
ขนลุกเลยนะพี่ได้ยินจริงเหรออยู่ในห้องคนเดียวนะ
คุณน้ำหวานอยู่คนเดียวเนาะ
ค่ะ
โอเคงั้นตอนนี้พี่ท๊อฟฟี่ไม่เปิด sound ละเราเพียวๆกันสองท่านนะครับผมลองดูซิว่าจะมีเสียงอะไรแทรกมาไหมนะครับเล่าต่อครับคือคืนที่สองเป็นยังไงบ้าง
ค่ะคืนที่2ก็เปิด MSN คุยกับเพื่อน
อ่า
แล้วเพื่อนก็เห็นผ่านกล้อง
ครับ
ว่าเห็นผู้ชายอยู่ข้างหลังเรา
เราอยู่คนเดียวแฟน
เราก็บอกว่าเราอยู่คนเดียว
แฟนแน่ๆเลยไม่ใช่แฟน
ใช่ไม่ใช่แฟนเราไม่มีแฟน เราอยู่คนเดียว เขาก็บอกอ้าวเห็นแล้วก็อ๋อ หลังจากนั้นเราถึงจะเล่าให้เพื่อนฟัง
ครับ
ว่าเราเจอแบบนี้
อ่า
หลังจากนั้นที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกวันหนึ่ง เขาก็มาอำอีก
มาทุกวัน
มาอำแล้วก็มา มาอำแล้วก็มาให้เราเห็น เพราะว่าที่ห้องคือเมื่อก่อนเช่าเป็นหอ แล้วก็มันจะเป็นแบบ ระเบียงค่ะเป็นกระจก บานเลื่อน แล้วก็มีผ้าม่านอยู่เวลาเราเปิดผ้าม่านหรือว่าเรานั่งคุยกับเพื่อนแบบเปิด MSN คุยกันเล่น Hi5 เงี้ยค่ะ แล้วก็จะมองผ่านออกไประเบียงแล้วก็จะเห็นพี่เขา
ครับ
อยู่ตรงระเบียง จนแบบอยู่ไม่ได้แล้วอะ คือต้องหาทางแก้ไขแล้ว ก็เลยตัดสินใจ ขับรถจากกรุงเทพมาเชียงใหม่ เพื่อที่จะมาหาพระอาจารย์คนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ ระหว่างทางก็ให้เพื่อนมีเพื่อนนั่งมาด้วยอีก2คนแล้วก็รวมหวานเป็น3คน ระหว่างเดินทางกลับ คือรถอะ เหมือนแบบรถเป็นรถซีวิค แต่แบบ เหมือนบรรทุกของเยอะมากเลยค่ะคือรถจะแบบอืดมากตลอดทางเลย รถแบบเหมือนคนนั่งเยอะๆเงี้ยค่ะพี่นึกออกไหม
ครับ คือรถเราก็ไปกันแค่
อา
เรากับ
3 คน
เพื่อนแต่รถมันอืด
ใช่ค่ะ
เหมือนว่ารถเนี่ยบรรทุกมาเต็มพิกัดเลยไปแบบ
ใช่ค่ะ
เนิบๆเลยใช่ไหมครับอ่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ พอไปถึงที่เชียงใหม่เราก็ไปหาพระอาจารย์ ไปหาพระอาจารย์แล้วก็ เล่าให้เขาฟังว่าเราเจอแบบนี้แบบนี้มา พระอาจารย์พระอาจารย์ก็พูดขึ้นว่าตอนเนี้ยเขาก็อยู่ตรงนี้ เขา ยืนร้องไห้อยู่ เขาหาทางกลับบ้านไม่เจอเขาโดนรถชน
อ๋อ เราไม่ได้เล่าให้พระอาจารย์ฟังใช่ไหมว่าเราเจอเขาครั้งแรกเนี่ยคือเขาโดนรถชนเราเล่าไหม
ไม่ได้บอกค่ะบอกตอนที่กลับมาเชียงใหม่แล้วก็มาหาเขาค่ะ
ว่ามีวิญญาณตามอยู่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าเขากลับบ้านไม่ได้
บอกว่าตอนนี้เขาก็ ใช่ค่ะแล้วเขาก็อยู่ตรงนี้เขาบอกว่า พี่ผู้หญิงคนนี้ช่วยผมไว้ แล้วเขาเจ็บมาก
อ๋อ ครับครับ
แล้วเขาเจ็บมากเงี้ยค่ะ เขาหาทางกลับบ้านไม่เจอ เขาโดนรถชนแล้วเขาเจ็บมาก และพี่คนเนี้ยช่วยผมไว้ คือเขาไม่รู้ว่าเขาเสียค่ะ
คุณน้ำหวานคุณน้ำหวาน
เขาไม่รู้ ค่ะ
เอาตรงพี่ท๊อฟฟี่อะ ได้ยินแต่เสียงคุณน้ำหวาน แค่นั้นคนเดียวแต่คอมเมนต์ ได้ยินเสียงผู้ชายรูปร่างใหญ่อายุกลางคน นี่ผมขนลุกกันเนี่ย ได้ยินกัน
พี่เดี๋ยวก็ขนลุก <chuckles>
นี่ ได้ยินกันหมดเลยได้ยิ
พี่
นมาเป็นช่วงๆแต่ผมไม่ได้ยินนะผมจะไม่คล้อยตามนะเพราะว่าผมจะได้ยินสิ่งที่ผมพูดเท่านั้นคือคุณน้ำหวานนะครับ แต่เสียงผู้ชายที่บอกว่าเป็นบุคคลที่3หรือแทรกเข้ามาในหูผมไม่มีนะแต่ถ้า
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวยังไงผมจะกลับไปย้อนหลังแล้วก็ไปช่วยกันฟัง นะครับงั้นเดี๋ยวผมขอให้คุณหวานเล่าไปเรื่อยๆเล่าไปเรื่อยๆสังเกตการณ์นะครับลองฟังไปเรื่อยๆนะครับ ครับ
ค่ะ
พระอาจารย์ท่านว่ายังไงต่อครับ
พระอาจารย์ก็บอกว่าตอนนี้เขาอยู่ตรงนี้ เขาโดนรถชน แล้วก็เขาเจ็บมาก หาทางกลับบ้านไม่เจอ พี่ผู้หญิงคนนี้ช่วยผมไว้
อ๋อเราโทรไปบอกตำรวจ
ค่ะ แล้วทีนี้พระอาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวต้อง คือรถเราอะไปทับเลือดเขา
อ๋อ
รถเราที่ตอนหักหลบไปทับเลือดเขาแล้วเราช่วงเวลาตี
ครับ
3พระอาจารย์บอกว่าเป็นช่วงที่ประตูวิญญาณเปิด แล้วเราขับรถช่วงตี 3อะช่วงระหว่างที่เขาแบบ ประสบอุบัติเหตุอะค่ะ
เหมือน
แล้วเราผ่านเขาไปปุ๊บ แล้วเราก็ไปทักเขาอะตอนที่หวานอะนั่งกับเพื่อนแล้วเห็นเขา หวานก็ไม่ ทีแรกคิดว่าเป็นหมาพอเห็นเป็นคนหวานก็เฮ้ยคนอย่างเงี้ยค่ะ
พอทักว่าคนปุ๊บเขาก็เหมือนกับว่า
แล้วจิต
จิตตรงกัน
ผ่านเขาไปแล้วจิตตรงกันแล้วแบบ
เออ
ใช่ค่ะ
เขาก็เลยถือโอกาสนั้น
แล้วช่วง
ไปกับคุณหวานเลย
ใช่แต่ตอนนั้นน่ะคือเขายังไม่รู้คือเขาแบบ พระอาจารย์บอกพูดมาคำหนึ่งบอกว่า ตอนที่จอดที่ปั๊มอะ ตอนที่แวะที่ปั๊ม
ครับ
แล้วเราเปิดประตูอะนั่นแหละเขาอะขึ้นรถเราตอนนั้น
อ๋อ
แล้วก็โอ้ขนลุกมากเลยพี่ <chuckles> เออ
แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยพระอาจารย์แนะนำหรือทำยังไงให้ต่ออะครับ
เขาก็ทำพิธีให้อีกวันหนึ่งค่ะ เขาก็ทำพิธีที่เชิญดวงวิญญาณ ที่ ตามมา เขาก็จุดธูปแล้วก็เอาธูปอะไป วนอยู่ในรถ แล้วก็เห็นแบบพอวนวนไปเขาก็ทำพิธีแล้วก็เห็นเป็นดวงไฟสีน้ำเงินนะคะอยู่ในรถ
อา ครับ
เพื่อนก็เห็นหวานก็เห็นทุกคนเห็น ยังแบบไม่น่าเชื่อเลยแบบคิดว่าเป็นเขาอะค่ะ แล้วก็ เอาธูปมาปักอยู่ใต้ต้นไม้ เพื่อที่จะเชิญดวงวิญญาณให้ออกมา
จากรถเรา
เพื่อให้อยู่ตรงนี้
อ่า
พอปักธูป ปักไม่ลง
ที่วัดใช่ไหมครับอันนี้สถานที่
ค่ะ พอปักครั้งที่ 2 ธูปหัก
ฮะ ไม่ยอม
ค่ะ ไม่ยอม ก็เลย พระอาจารย์ก็เลยจุดธูป ครั้งที่ 2 เพื่อที่จะให้เขาออกมา แล้วก็อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมแม่งตอนเนี้ย จิตไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
<chuckles>
คือ ไอ้เรื่องที่น้ำหวานเล่าเนี่ยพี่กำลังนึกภาพตามนึกออกไหม แต่คอมเมนต์ที่เขียนมาเนี่ย
พูด
คือมาตลอดนะ มีเสียงคำว่ารถเมื่อกี้นี้เสียงผู้ชายพูด นะครับ เอาขนลุกทั้งตัวแล้วตอนนี้ผมอะ
ขนลุก หนูก็ หวานก็ขนลุกมากเลยพี่ <chuckles> คือเรื่องนี้คือแบบไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลย
เอา
เพราะว่าแบบมันนานมากแล้วค่ะ
แล้วมันก็ผ่านมา15 ปีแล้ว
ใช่ ๆ เราก็ไม่ได้เล่า จะมีแต่เพื่อนที่สนิท แล้วก็มีพ่อกับแม่เท่านั้น
ยังไม่จบแค่นั้นนะครับยังไม่จบแค่นั้นแค่ปักธูปนะฮะคือพระอาจารย์ทำยังไงต่อนะครับ
ที่เราเล่าให้ฟัง ค่ะ พอปักธูปครั้งที่ 2 ก็ปัก ลงที่ต้นไม้ แล้วก็พระอาจารย์ ก็บอกว่าให้เราอะ โทรกลับไปหาตำรวจ
ครับ
บอกว่า กระเป๋าเงินน่ะ ของพี่เขาอะอยู่ไม่เกิน 1 กิโลเมตร
พระอาจารย์บอก
ใช่ค่ะ ให้ตำรวจอะไปหา
อ่า
แล้วหวานก็โทรไปหาตำรวจ
ครับ
บอกว่ามาหาพระอาจารย์ แล้วพระอาจารย์บอกให้ ไปหากระเป๋าเงินน่ะ เขาก็ยังถามกลับมา อยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ครับ
พระอาจารย์ก็บอกไปหาเอง เราไม่รู้ แต่เรารู้ว่าไม่เกิน 1 กิโลเมตร
จาก
พอตำรวจไปหา
อาณา
เจอค่ะพี่
จากวันที่ชนกี่วัน จากวันที่ชนจนพระอาจารย์ 3 วันใช่ไหม
3 วัน ค่ะ ๆ เพราะว่าตอนนั้นอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
2 วัน แล้วก็กลับมาที่เชียงใหม่ค่ะ
ไม่ไหวแล้วกลับมาให้หาพระอาจารย์พระอาจารย์บอกไปหากระเป๋าหาเจอไหม
เจอค่ะ หาเจอ
เจอกระเป๋า
ใช่ค่ะ เจอ
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเป็นกระเป๋าเขาเลยอะ
เจอกระเป๋า เป็นกระเป๋าเขา เพราะว่าตำรวจ ไปตามที่อยู่บัตรประชาชน แล้วก็ไปหาแม่เขาค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อรู้แล้วว่าเป็นใครแล้วตอนนี้เจอกระเป๋าเจอบัตรประชาชนแล้ว
รู้แล้วว่าเป็นใคร ใช่ค่ะ ใช่
ครับ
เจอว่าเป็นพี่เขา แล้วก็แม่เขาก็ไปรับศพพี่เขาออกจากโรงพยาบาล
อ๋อ
เพราะว่าตอนที่หาญาติไม่เจอ คือศพต้องอยู่โรงพยาบาลค่ะเพราะว่ายังหาไม่เจอ
ก็กลายเป็นเหมือน ศพไร้ญาติไป
ใช่ค่ะ ๆ เพราะพี่เขาไม่มี คือหน้าเขาแบบ ไม่มีแบบลักษณะหน้าแล้วค่ะ เหลือ แค่ส่วนที่ผมกับคาง
พี่ท๊อฟฟี่คะหนูไม่ไหวแล้วค่ะกับเสียงที่แทรกเข้ามา มีใครได้ยินเหมือนหนูไหม เสียงผู้ชายอยู่ใกล้พี่หวาน
พี่ขนลุก <chuckles>
ไม่แล้ว15 ปีเขายังไม่ไปไหนหรอหรือยังไงหรือจิตเธอยังตรงกันอยู่อีกแล้วพอนึกถึงเรื่องเขาแล้วก็ จูนกันติดแล้วเขาเหมือนจะมาแสดงตัวอย่างนี้เหรอเพราะว่าก็ตั้งแต่เริ่มไลฟ์เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ มันเป็นไปไม่ได้เลยซึ่งผมไลฟ์มา3 วันติดคือแทบจะเป็นเอาแค่พูดมันก็เข้าตาเข้ามือแล้วล่ะ แต่มันแก้ไขไม่ได้ตั้งพักใหญ่มันคืออะไรอ่ะ
อืม <chuckles>
เอานะฮะตอนนี้ผม เพื่อบรรยากาศจริงๆแล้วผมก็อยากจะให้มันมีเพลงกบเสียงเขา เป็นยังไงเอาจะเอาเสียงไหม สร้างบรรยากาศหรืออยากจะฟังเสียงเขาชัดๆให้แฟนๆลองบอกมา เนี่ยเหมือนเขาพยายามพูดแทรกอันนี้ไม่ใช่คนเดียวนะที่เม้นเนี่ยคือคนได้ยินเสียงเขาเนี่ยหลายท่านนะครับ นับดูแล้ว 4-5 ท่านนะครับ แล้วก็พูดไปในทิศทางเดียวกันว่าได้ยินเสียงเขาอยู่ใกล้ๆคุณน้ำหวานแล้วก็ เขาพยายามจะพูดแทรกแต่ท๊อฟฟี่ไม่ได้ยินจริงๆ
อืม
ไปต่อไปเจอคุณแม่เขาแล้วเอาศพกลับบ้านแล้วยังไงต่อครับ
ค่ะ พอศพก็ไปทำพิธี แล้วทีเนี้ย หวานก็ กลับกรุงเทพ ก็ลาพระอาจารย์ที่จะเพื่อที่กลับไปทำงานต่อกรุงเทพ พระอาจารย์ก็บอกว่าระหว่างทางอะให้เราอะไปจุดธูปตรงที่เกิดเหตุ
ครับ
ไปบอกเขาว่าเราช่วยเขาได้เท่านี้นะ เราช่วยเขาแล้ว โอ๊ยพูดแล้วขนลุก <chuckles>
เมื่อกี้ผมได้ยินแล้วเสียงฮือ คนลุก
โอ๊ย <chuckles>
ผมได้ยินเสียงฮือ ก่อนที่คุณน้ำหวานจะพูดคำประโยคนึงอะ
เฮ้ยขนลุกทั้งตัวเลยนะพี่ <chuckles> โอ๊ย
โอเคผมปิดซาวครับไม่เอาซาวเลยนะฮะตอนนี้เพียวๆคุณน้ำหวานกับผมและเขา3ท่านนะครับผมให้เป็น3แล้วตอนนี้ นะ โอเคมาต่อครับ
ค่ะเราก็เดินทางจากเชียงใหม่ไปจุดที่เกิดเหตุ เราก็ไปปักธูปลงที่เกิดเหตุ แล้วก็บอกว่าพี่ คือตอนนั้นรู้จักชื่อเขาแล้ว
ชื่อ เอาแค่ชื่อพอ
ชื่อพี่ อภัยค่ะ
ชื่อพี่อภัย
อายุ32ปี
ณตอนนั้นนะฮะ
ตามบัตรประชาชนใช่ค่ะ
เป็นชาวไทย
ค่ะบ้านอยู่จังหวัดตาก
ครับ
เราก็ไปปักธูปแล้วก็บอกว่าพี่หนูช่วยพี่ได้เท่านี้นะ ก็บอกเขา แล้วตอนที่ปักธูปนี่คือแบบลมแรงมากเลยพี่
ครับ
เหมือนในหนังเลยอะแล้วแบบ
เออ
ลมแรงแล้วก็แบบแต่ปักลงนะ
ครับ
เหมือนเขารับรู้อะ
พี่เจอบ่อยเหตุการณ์แบบนี้ครับ
อา ค่ะเราก็บอกเขาว่าช่วยได้เท่านี้นะแบบหนูช่วยพี่แล้ว แล้วหลังจากนั้นหนูก็กลับไปกรุงเทพ กลับไปกรุงเทพปุ๊บเราก็ใช้ชีวิตตามปกติจนเขา คือเขาเผาแล้ว
ครับ
แล้วทีเนี้ยเขามาเข้าฝันแม่ ว่าให้ฝากมาขอบคุณหวาน แม่ก็โทรหาตำรวจเพราะเขาไม่รู้ว่าจะติดต่อหวานยังไง พี่ตำรวจเขาก็เลยโทรมาบอกว่าเนี่ย แม่เขาอะฝากขอบคุณมานะ บอกว่าขอบคุณที่ช่วยพี่เขา ที่เขามาเข้าฝันแม่ น่ะค่ะ
ให้มาขอบคุณเรา
ใช่ ให้มาขอบคุณ ที่แบบ กลับบ้านได้แล้วเงี้ยค่ะ
อ๋อคือจุดประสงค์ที่เขาตามเราอยู่ที่เขาไปหาเราก็คือจุดประสงค์นี้แหละเพราะว่าเขาอยู่โรงพักหรืออยู่ที่โรงพยาบาลศพเขาเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้กลับบ้านแต่พอเราได้เจอหลักฐานบัตรประชาชน ตามที่พระอาจารย์ท่านให้ไปหาเราก็ได้แจ้งทางครอบครัวเขาให้ได้รับศพกลับบ้านไปทำพิธีตามศาสนา
ใช่ค่ะ
เขาก็มาเข้าฝันว่าขอบคุณให้ฝากมาขอบคุณเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้หลังจากนั้นมาก็ไม่เจออีกเลย
ไม่เจออีกเลย
15 ปีนะครับ
ใช่ค่ะ 15ปี
จนถึงวันที่เล่านี่นะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ พยายามให้เสียงที่ทุกคนได้ยินมันเป็นเสียงอื่นที่ไม่ใช่เขาแล้วกัน แล้วก็ไม่ใช่ใครด้วย
<chuckles>
ให้มันเป็นของเรื่องของเทคนิคทางเสียงไป นะครับแต่เสียงผมเนี่ยผมปิดหมดละผมไม่เพราะทุกคนบอกว่าไม่อยากเอาซาวอยากฟังเสียงชัดๆก็ปิดหมดละนะครับแต่ยังมีมาอีกเรื่อยๆเป็นระลอกนะครับได้ยินครับมาอีกแล้ว นะครับ มีเสียงถอนหายใจด้วย คุณหวานอยู่กับใครครับห้องนี้อยู่คนเดียว
ใช่ค่ะอยู่คนเดียวค่ะ
ตอนนี้อยู่ในบ้านหรืออยู่ที่คอนโดอพาร์ตเมนต์หรืออยู่ที่ไหนฮะ
อยู่อะพาร์ตเมนต์ค่ะ
ก็อยู่คนเดียว
ใช่ค่ะ
ผมพยายามเงียบ ผมเปิดลำโพง ของไมค์โทรศัพท์คุณหวานให้ดังที่สุด เขาบอกว่าให้หยุดเล่าไม่งั้นเขาจะขัดขวางไลฟ์สดของพี่ท๊อฟฟี่โอเคครับ หยุดแล้วครับเพราะว่าเรื่องจบพอดีใช่ไหมครับคุณน้ำหวาน
ค่ะจบค่ะ
ครับพี่อภัยครับอภัยให้พวกเราด้วยนะครับขออภัยจริงๆนะครับ ไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่นะครับคุณพี่ก็เป็นประสบการณ์ที่คุณน้ำหวานเขาประสบพบเจอกับพี่นั่นแหละนะฮะแล้วก็อยากนำมาเล่าสู่กันฟังแล้วผมเป็นคนที่ขอ ให้เขาเล่าเรื่องนี้เองยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับหรือวันพระนะครับผมไม่ลืมพี่อภัยแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล กรวดน้ำไปให้เพราะว่าผม สวดมนต์แล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเป็นประจำอยู่แล้วนะครับพี่อภัยครับสัญญาครับเดี๋ยวผม ทำบุญให้พี่นะครับขอบพระคุณมากที่ให้เราได้รับรู้ถึงเรื่องราวนะครับแล้วก็ อาจจะมีเรื่องของ ความ ขนลุก นะครับระหว่างการเล่าจนจบเรื่องนะครับ เดี๋ยวคุณน้ำหวานอย่าลืมนะพรุ่งนี้นะเราพร้อมใจกันนะ
ค่ะ
ไปทำบุญให้พี่แกนะครับ
ค่ะ
ผมอาจจะเป็นวันพระเลยวันพระพรุ่งนี้วันพระไหมเนี่ย เดี๋ยวผมคงเป็น
วันพระวันอังคาร
เป็นวันพระเลยนะครับผมโอ้ยขอบคุณคุณน้ำหวานมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่ ทนเงี่ยหูฟังเสียง ไม่รู้ว่าเดี๋ยวไปฟังย้อนหลังดูแล้วกันว่าเรื่องที่เล่าเนี่ย จับใจความได้ว่าอย่างไรไม่รู้ว่าเขาคงจะฟังเรื่อง เสียงรบกวนซะมากกว่านะเท่าที่ผมจับใจความได้นะครับตอนนี้นะฮะ โอเคคุณน้ำหวานขอบพระคุณมากๆเลยเจอกี่ครั้งหลังจากพี่อภัยเนี่ยมีเจอเหตุการณ์เจอเรื่องอื่นอีกไหมฮะ
ค่ะพี่ หลังจากนั้นไม่เจอค่ะ มีแต่จะมีเจอก็ตอนที่ไปบวช ที่วัดเงี้ยค่ะจะเจอ
งั้นเดี๋ยวเรื่องบวชที่วัดเดี๋ยวพี่ท๊อฟฟี่อาจจะรบกวนเป็นครั้งหน้า นะครับ
ค่ะ
เพราะตอนนี้เราล่วงเลยเวลานัดไว้อีกท่านหนึ่งเดี๋ยวเขาจะไม่รอท๊อฟฟี่เดี๋ยวเขาจะหลับไปก่อนนะครับ